มันเคยมีบอยแบบตกหลุมรัก ก็เคยมี เออเคยมี เพราะคนมาทำงานด้วยกันใช่ไหมคะทำงานด้วยกันในความที่แบบว่าเราใกล้ชิดกันทุกวันไปงานด้วยกัน
อย่าเขินสิพี่
ไปงานด้วยกันแล้วก็มันจะมีแบบ
ทั้งพี่
วันที่น้องอ่ะเป็นลมเออ
อ๋อ จำได้ที่สระบุรี
มันก็มอง
อันนี้มันเป็น
เอ้
ว่าแบบดิ
ความรู้สึก
ยอีกแล้วให้อีกแล้ว
ในใจของพี่เขาในใจ
พระเจ้าก็เลยว่ามักเอี้ยวมันให้
ปล่อย
ใช่
พี่อ้อมแอมพูดเลย
วันนั้นอ่ะน้องอ่ะเป็นลมแล้วทีเนี้ยมัน
เออเออ
ยังไงล่ะก็เห็นในความที่แบบเขาเป็นห่วงเรานั่นแหละ
ครับ
มันเสียหายมัน
พี่ FC ไป ในใจก็คิดอยู่ว่าจังไหนกูก็เป็นลม ทั้งเวทีบ่ได้ เพราะว่าทุกครั้งที่ก่อนเราจะได้ขึ้นเวทีนอนหลายคนอ่ะ มี ร้องเพลงก็เพราะแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้มาแบบจับไมค์ร้องเพลงใช่ไหม
อืม
เรามีในเมื่อเรามีโอกาสเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดหัวจะแตกสิ <coughs> นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้ว วันนั้นน่ะน้องน้องรู้เลยนะคะมันแบบเขาดูแลเราเขาพยายามที่จะ ร้องเพลงช่วยน้อง วันนั้นน่ะใจ จะคล้องนี่แบบคือกูนี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันขึ้นไส้แล้วก็อาเจียนหน้ามืดแล้วมันจะเป็นลมเหมือนคนจะวูบแล้วพอเพลงสุดท้าย เขาก็แบบมาถามต่อเลยว่าไหวบอเอาแมมไหวบอเดี๋ยวไอลองผู้เดียวก็ได้ แต่ในความที่แบบว่า เขาก็ต้องเห็นเพราะว่าพี่ FC อ่ะเขาบางคนก็มาไกล บางคนมาไกลมากนะคะเพื่อที่จะไปดูคอนเสิร์ตเรา แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลอ่ะคุณหมอก็แบบ เอาไป ห้องฉุกเฉิน แล้วแม่กอยอ่ะบอกว่าพี่แกแบบดูเป็นห่วงหนูมากเลยนะ
เสื้อคอสตูมนะ
โอ้
คอสตูม
แล้วกำลังซึ้งเลยมา
นั่นแหละ เขาอ่ะเป็นห่วงมากๆนะ แล้วก็ทักถามต่อเป็นยังไงออมแอม ได้ออกจากห้องแล้วบ่ เฮาก็ตอบบ่ได้ไหมเฮาตอบบ่ได้เพราะว่าเฮาก็อยู่ในห้องฉุกเฉินเนาะ แล้วหนูเลยเฝ้าถามเลยคุณหมอคะอีกนานไหมคะพยาบาลถึงจะมาเพราะตอนนั้นใจสิขาดแล้วนะไหม
ครับ
แล้วก็คือแบบความประทับใจของเขา แต่ว่าในความที่ character เขาเป็นคนที่กวนตีนแล้วก็ขี้เล่นนะคะมันก็เลยแบบ เฮ็ดให้เขาแบบ รู้สึกดีมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบ ถ้าสมมติว่า เฮาใดเขามาดูแลเฮานี่คือจังเฮานี่คือสิแบบ เป็นผู้หญิงที่โชคดีเนาะแต่ว่า ป้าป๋าก็เคยพูดไว้แล้วแหละว่า กลัวมันแบบเสียการเสียงาน เวลาไปงานด้วยกันถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าแบบงอนกันขึ้นมาอย่างเงี้ย ไปงานแล้วจะทำยังไงก็เลยตกลงกันนะคะวันนั้นก็คือแบบเราเป็นพี่น้องกันดีกว่า